สวัสดีค่ะแม่แป้นมื้อนี้จะมา
สวัสดีจ้า
ถามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแม่แป้น
จ้า
เป็นจั่งใดได้ข่าวว่าฝัน
โอ้ยแม่ฝันเมื่อคืนนี่แม่ฝันว่าได้จับปลาคอสองตัว
ค่ะแม่
แม่ก็เลยว่าสิเพิ่มเติมเข้าไปคือ 27แล้วก็อย่างหนึ่งกับอันนี้แม่กับผ้ารถผ้าไหล
ค่ะ
มันแม่ก็ เลยว่าคันฝันคันเป็นจังซี่ยามใดเลขมันออกอยู่รถ
ค่ะ รถมันพาไปล้มบ่
มันตืดมันก็เลยล้มลง
มันมื่น
เออ มัน
รถคันนี้เวลาเราขี่ไปมันรถล้มยามใดมันมักออกแม่นบ่แม่
เออมันมักออกรถคันนี้ถ้าบ่ออกงวดนี้ก็งวดหน้ามันก็ออก
ค่ะ ค่ะ ก็เลยสิมีตัวเลขเพิ่มเติมสักสองคู่เนาะ
04 เออ จ้าเอา04กับ27นี่ล่ะเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะแม่ นี่เด้อค่ะเลขแม่แป้น ความฝันแม่แป้นเนาะค่ะ ฝันว่าได้ไปจับปลาค่อสองตัว ได้ปลาค่อสองตัวแม่นบ่แม่
จ้า
คือสิเป็นลางความรู้สึกเลขตัวนี้
มันจับอยู่ในดินเนาะ
อ๋อ จับอยู่ในดิน
จับอยู่ในน้ำเนาะก็เป็นล่างตัว
จับ อ๋อ ค่ะ เพิ่นก็ว่า2772นี่
เพราะว่าสองอยู่ตำแหน่งล่างพร้อม
ค่ะ มันสิมาลางเนาะค่ะ กับเลข04เป็นเลขมอเตอร์ไซค์เพิ่นเด้อค่ะ เวลามันล้มหรือมันอิหยัง ไปชนไปล้มจั่งใดมันมักออก ทะเบียนเพิ่น04ตัวนี้ก็เพิ่มเติมคือ04กับ2772เนาะค่ะ0440ก็กลับนำก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเนาะ เพิ่มขึ้นไปก็สองคู่เนาะกลับก็เป็น4 กับเลขจับคู่งวด
จ้า
ไอ้เลขวิ่งของเพิ่นนี่ล่ะตัวเก่าก็คือเก่าอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรมันก็คือเก่าเนาะแม่
มันเป็นเลขสูตรคำนวณเปลี่ยนบ่ได้ดอก
ค่ะ ค่ะ เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าความฝัน2772กับเลขมอเตอร์ไซค์ที่มันพาไปมื่นล้มเนาะ ค่ะ เป็นจั่งใดแม่แป้น อาการ
บ่เป็นจั่งใดก็มันก็เจ็บหัวเข่านี่ล่ะ
อืม
เจ็บหัวเข่ามันเป็นอั่นส่ำนี่ล่ะแต่ว่ามันก็หนักแต่ว่าหนักก็แม่นบ่หนักก็แม่นหัวเข่า
ค่ะ เป็นข้างซ้ายบ่
ทางซ้าย
ก็สิบ่ทุกขลาภอยู่บ่ซั้นงวดนี้
จั่งว่านั่นแหล้วแม่นความ
มันเจ็บแล้วมันสิได้เงินตั่ว
เออมันสิโชคนั่นแหล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่ปลาได้ปลาค่อ
ฝันฝันเมื่อคืนนี้ได้ปลาข่อ
ก็พอดีมันมีสองในเลขวิ่งเนาะ
แม่น
เจ็ดกับปลาค่อเนาะค่ะ ปลามีเกล็ดเขาให้เป็นน้ำเจ็ด
เขาก็ว่าน้ำเจ็ดนั่นล่ะปลาข่อ
ถ้าปลาดุกก็เป็นแปดเนาะ
จ้า
ค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็น7227นะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ คือเป็นแนวทางไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะเลขโค้งสุดท้ายของแม่แป้นก็เพิ่มมาบ่หลายคู่เนาะ มีแต่เลขความฝันกับเลขรถมอไซค์เพิ่นนี่ล่ะค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็10งวด เข้า10งวดแล้วเด้อค่ะ บ่พลาดเลยบ่เนาะแม่แป้น
บ่
ติดต่อกันเลย10งวด
บ่พลาด
ค่ะ ถูกมานี่10งวดแล้วแม่นบ่แม่
ถูกตลอดเลขวิ่งนี่หาซะเอาแต่ว่าแม่ก็จับคู่บ่ค่อยถูกปานใดแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่เคยว่าพลาด
ค่ะ
อันนี้เป็นวิ่งนอกวิ่งในก็มีต่างหาก
ค่ะ ถ้าพลาดนี่แค่ว่าบ่กลับซื่อๆแม่นบ่
แม่น
ก็ถือว่าเข้าเดินดีอยู่เลขเนี่ย
ว่างหั้นแม่ก็ซื้อ81มันก็ออก18
นั่น
แล้วเพราะว่ามันมา
ซื้อ เราซื้อตามหลักเรา
102เลขวิ่งแม่ว่างวดก่อนนั่น
ค่ะ
แม่ก็เลยซื้อ18มันก็เลยออก8เออแม่ซื้อ81มันออก18
ค่ะ
อืม
ซื้อไอ้จับคู่01ออก10ซ้ำ
อา
เสียดายอยู่เนาะงวดว่าค่ะ ก็บ่กลับแน่เนาะแม่ก็ได้
บ่ได้กลับเลย แม่ซื้อลอตเตอรี่
แต่ เจ๊ยาเพิ่นว่าเลขแม่เข้าทุกงวดอยู่เดะ
เขาเบิ่งสถิติ
แต่ก่อน
ปีหนึ่งนี่บ่เคย
ช่วงนี้เจ๊เพิ่นบ่ได้ค่อยมาตามเพราะว่าเพิ่นไปยากนำเฮ็ดขายของเพิ่น
อา
แต่กี้เพิ่นว่าโอ้เลขเพิ่นนี่บ่พลาดเลยเด้อว่ะ
เข้าซุงวดนั่นล่ะมันหั้นจับคู่บ่ได้ งวดนี้ก็เข้าอีกบ่เข้า0ก็เข้า2บ่เข้า2ก็เข้า5
ค่ะ ไผมักแล่นก็แล่นเนาะค่ะ
อืม
ถ้าไผมักจับคู่ที่ว่า แม่แป้นเพิ่นจับคู่ให้ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้าไผมักตัวเลขแนวทางของแม่แป้นก็ได้ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แป้นหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
จ้า
ก็ให้แม่แป้นหายเร็วๆเด้อ
จ้า
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมแนวทางของแม่แป้นเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเฟื่องฟ้าพารวยในเด้อค่ะจะได้มีกำลังแรงใจไปติดตามแนวทาง ตัวเลขความฝันหวย เด็ดๆหวยดังๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชม ไปหาเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ